ยางมันก็หนักเลย
หนักดิ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ครับ
เปลี่ยนเครื่องครับ
เรามาทำอะไรครับ คุณตื่นหรือยังครับคุณ
เฮ้ยเราทำคอนเทนต์อยู่ตรงเนี้ย
คุณตื่นหรือยังเนี่ย
ครับ
ครับ เราเราจะไปไหนครับ เรามาเตรียมเป็นยางเราจะไปออกทริปนะฮะ
เตรียม ออกทริปใหญ่ครับผม
ทริปใหญ่ครับสิ้นปีนี้ต้องลั่นครับ
ใช่ครับผม
ต้องแก๊งทีมต้องลั่นครับ
ต้องลั่นครับ
ไปนั่งกับลูกอ่ะมึนๆเหมือนกันเลยสภาพเพิ่งตื่นอ่ะ นะครับยางยางใหม่ยางใหม่ นี่ยางเดิมถอดออก
นี่หน้ายางสวยมากครับหน้ายางสวยมาก
เฮ้ยโอ้ย จัดหมง
หน้ายางสวยมากครับหน้ายางสวยมากครับ
ไหนไหนครับไหนครับ
หน้ายางสวยมากครับ แคมหน้ายางสวยมากครับ หน้ายาง
เดี๋ยวไปนู่น เดี๋ยวพี่เขาก็ไปเข็นเลย
คันนู้นคันนู้นคันนู้น
ไอ้สัน ไม่เอาอะไรบอก
ยางใหม่คุณไหมครับ
ภูมิใจครับ
คุณภูมิใจไหมครับคุณภูมิใจไหมครับ
เอาเอาใจเอาเอาใจ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อันนี้มันยาคาปูชิโน่
ถามอะไร
คาร์เนชั่นลงตามอีก
คอนติเนนต์ดาว
ไว้ใส่ไว้ใส่ของหวานได้ไหม
ใส่ในกาแฟได้ครับวันนี้
Yes on
มาไมเคิลแล้ว
อันนี้คือเราไม่ต้องแกะพลาสติกออกก็ได้นะ
นี่นี่โตโยต้ารุ่น
ใช่ อ๋อนี่ใส่เสร็จแล้วครับหนึ่งเส้นเรียบร้อย เรียบร้อย
อันนี้พอ
พี่เอาไฮลงได้เลยครับพี่
อันนี้ออฟโรดครับวิ่งข้าง
เอาไฮลงได้เลยเสร็จแล้ว
โอเคครับอันนี้เขาเลี้ยงสนิมไว้ เลี้ยงสนิมไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวโซแนกฉีดด้วยเนี่ยพระเบรก
เวลาเบรกแล้วจะเบิกบาน ยิ่งลงเขานะลุ้นห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยวประกอบเสร็จเขาต้องทาจาระบีไปที่จานเบรกใช่ไหม
โช้คนี่เป็นโช้คแต่ง
ให้มันลื่น
โช้คนี่เป็นโช้คแต่งนะครับทำเอง
แต่งแต่งให้เป็นอย่าง
ได้
ทำยากนะครับคล้ายๆกับสีสนิมไงครับทำยากมาก
นี้ อ่า ปกติแต่สีดำล้วนนะอันนี้เราทำสี
ทำสีครับผม
ทำสนิมเข้าไปนิดนึง
<laughs> ทำสนิมด้วยมันจะได้ดูคลาสสิก
พี่ก็ไม่หลบอ่ะ
พี่บอกเกะกะจริงไงพวกนี้
ทันแล้ว
กะล้างสีนี่ไม่ทันแล้ว ไปทำสัญญา
เป็นรอยขัดปอนทุกตัวเลยครับ
เออเรียกเรียกเป็นแต่กิโลไม่ได้เหรอ
ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลย ประแจประแจกรรมก็ได้นะ
ใจขีดเลย
เออขีดอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ลองใช้กันดู
วันนี้เราเราไม่ได้มานี่อย่างเดียวเรามาล้างแอร์ด้วยฮะ โอ้ลิ้นเป็นฝ้านะครับ ลิ้นเป็นฝ้า
มีขี้หูครับ มันมีขี้หูครับ
พี่พี่เขาถ่ายก่อนล้างไว้ด้วยเมื่อกี้เราไม่ได้มาถ่ายไง
โอ้โหนี่คือลา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เป็นฝุ่นๆอ่ะ
ฝุ่นอ่ะ
ในนี่
ฝุ่น
เออ
มีโดเรมอนด้วยเหรอในแผงแอร์
เป็นฝุ่นคราบๆเต็มเลย นี่กี่ปีไม่เคยล้างเลยใช่ไหม
สองปี
สองปี
ดูดิสองปีไม่เคยโดนใครลาขึ้น
นี่ ซิง
ฝุ่นคัก
นี่สะอาดเลย
ไม่ใช่จอมันเป็นฝุ่นมันมองไม่เห็น
โอ้ยซาเลย
เนี่ยไม่มีฝุ่นแล้วเมื่อกี้ฝุ่นเป็นแผ่นๆเช็คน้ำยาให้อันนี้น้ำยาขาดหรือว่าอะไรไหมพี่
ขาดครับ
ขาดพี่เลยดูดออกให้หมดเลยใช่ไหมพี่ปล่อยทิ้งหมดเลย
บ้า
ปล่อยโล่งเลย
ให้มันเท่ากันไงไหนก็ขาดแล้ว
ไม่
ราคาขาดขาดไม่เยอะใช่ไหม
ขาดประมาณสิบปอนด์ครับ
สิบปอนด์ปกติมันทั้งหมดกี่ปอนด์พี่
ทั้งหมดมันอยู่ประมาณเกือบห้าสิบ
อ๋อถ้าเต็มเต็ม
อันนี้มันอยู่สามสิบใช่ครับแล้วก็ด้านไฮจะอยู่สองร้อย
อ๋อนี่ก็ตกไปหน่อยนึง
ครับ ใช่ครับ
พี่ก็บอกว่าใส่อากาศเข้าไปให้มันเต็ม
มาเหรอ
อันนี้เติมน้ำเปล่าเขาเหรอพี่
ใช่
กูว่าจานเบรกรถกูบางแค่นี้
คันนี้ทำอะไรอันเนี้ย
โอ้กูบางกว่า
คันนี้ใส่ยาง เอ ที นี่ฮะ
แม่จานเบรกมันเล็ก
ใส่ได้เนี่ยเอายางเดิมแชมป์เนี่ย
ได้เลยพี่ผมว่าได้นะ ผมหลอก
ถ่ายดิถ่ายดิ มุมนี้มุมนี้
พอดีเลย
ไม่เข้าเลยเนี่ย
ล้นล้นออกมานิดเดียวเอง ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยล้นนิดเดียว
นี่ใส่เลยนะ
เนี่ยเข้ากันเลย
นี่คือถ้าปาดปาดถอดเป็นไฟหน้าเลย
ของเข้ากันไง
ระเบิดซุ้มก็ใส่ได้แล้วพี่ ต้องเปิดเก็บธรรมดา
เช็คฟองเช็คฟองทุกล้อครับ เอ้า
โอ้โห
รถรถติดซี เอ็น จี เหรอ ทีนี้ ต่อด้วยสลับยางครับ ไม่หลับนานแล้ว โอ้โห จานนั้นเป็นรอยไง
ใช่ใช่ป่ะ
อืม
อุ้ยแต่มันเป็นเส้น
แต่ไม่ไม่สะดุดน่าคิดว่าร้าวไม่อันนี้อันนี้เส้นปกติอะ แล้วเช็คน้ำยาด้วยครับผมโอ้
หาข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนได้บน Google
บ่ายสองอ่ะรถไม่ได้อัดลงไปแล้วแหละ เปลี่ยนที่เสร็จ
ตรงนี้ไม่มีซึม